แต่ถ้าถ้าถ้าบอกว่า เอยมัน ผิดด้วยกันทั้งคู่ แต่ไม่มีใครยอมรับ มันก็ไม่มีคำว่าเราอยู่แล้วนะ มันก็จะพังกันทั้งคู่ นะคะ บางคนก็ใช้สถานการณ์แบบให้ความเงียบเยียวยาทุกอย่าง ให้ความเงียบมันเคลียร์ทุกอย่าง บางทีมันก็ไม่ช่วยอะไรนะ บางทีมันก็ยิ่งทำให้บานปลายก็มี นะคะ มันต้องอยู่ มันต้องดูด้วยว่าสถานการณ์เหตุการณ์ของคุณกับคู่ของคุณเนี่ย มันเกิดจากอะไร สาเหตุจากอะไร พอหาสาเหตุได้ก็ไปเคลียร์ซะ ถ้าคุณปล่อยเวลาไว้ ให้เวลามันเคลียร์ตัวมันเอง บางครั้งมันอาจจะบานปลายลุกลามจนไปถึงการเข้าใจผิดว่า อ๋อ โอเค ถ้างั้นมึงชอบแบบนี้ใช่ไหม มึงตั้งใจให้เป็นแบบนี้ใช่ไหม มันก็จะ ไม่ได้อะไร มันก็ไม่ เวลาก็จะไม่ได้ช่วยให้ให้สถานการณ์อะไรมันดีขึ้นนะ เพราะฉะนั้นก็อยู่ที่คุณแหละว่าคุณจะเลือก ให้สถานการณ์มันเป็นไปในทิศทางไหนอะนะ อันนี้ก็ก็ตอบกันยากเหมือนกันนะคะ ตอบกันยากเหมือนกัน อืม เนาะ ก็ไปค่ะ คนเราก็ มีวิถีนะคะ วิถี แนวคิดทัศนคติ มุมมองในเรื่องความรักที่มันแตกต่างกัน มันก็พูดยาก สมมติว่าคุณเป็นคนที่มองโลกในแง่ดี คุณบอกว่าคุณยุ่งงานอยู่ ไม่มีเวลาอธิบาย ต้องไปทำนู่นทำนี่ก่อน อีกคนเขาก็งอนคุณไปละนะคะ งอนไปประมาณสามร้อยตลบแล้วว่าไอ้เหี้ยวันสำคัญก็ไม่โผล่ วันอะไรก็ไม่ทัก วันอะไรก็แบบ เออ คือเฮ้ยไม่ใช่ละ คือถ้ากูไม่สำคัญขนาดนั้นกูว่ามึงอะ กับกูอะอย่ารู้จักกันเลยอะไรเงี้ยนะ ถ้าเป็นคำพูดตรงๆมันก็จะดูแรง ถ้าภาษาเพื่อนฝูงก็จะดูฟังภาษาแฟนก็แบบอาจจะว่าแรงนะคะ แต่มันเป็นเรื่องจริงนะ คือ ถ้ามึงคิดว่าข้ามทุกอย่างเลย ในหัวมึงเนี่ย คือข้ามทุกอย่างไปเลย ทุกอย่างเป็นอันดับต้นๆเลย แต่กูอยู่อันดับท้ายอย่างเงี้ย คือแบบก็อย่ามีกันเลยดีกว่า มัน มันเสียเวลา นะ เออ ถ้ามึงให้ความสำคัญกับ กับสิ่งรอบตัวมึงมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะ พูดกันแบบ เพื่อนฝูงอะ ภาษาเพื่อนฝูงก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็บ๊ายบายนะคะ เจอกัน คลิปหน้าค่ะ